ทุเรียนอีสานไว้หญ้าคลุมฟางแบบไหนดี ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับในแปลงผมนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศามาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ บางท่านนะครับในบางพื้นที่นะครับที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาในใกล้เคียงกันนะครับเริ่มจะมีปัญหาทุเรียนนอกหนาวแล้วนะครับก็เข้ามาดูต้นทุเรียนผมนะครับต้นนี้ก็มีการแตกยอดออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ อาการนอกหนาวยังไม่มีนะครับอย่างแรกเลยนะครับอาการนอกหนาวมันจะเกิดที่ใบแก่นะครับใบแก่เขาจะเริ่มซีดก่อนนะครับของผมก็ยังไม่ซีดนะแล้วก็ใบอ่อนใบใหม่ที่แตกออกมานะครับถ้ามีอาการนอกหนาวนะครับมันจะมีอาการขาดธาตุอาหารนะอย่างเช่นพวกใบหงิกงอนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ต้นทุเรียนผมไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมครับ ใบก็ยังใหญ่นะครับดูนะครับดูใบนะครับใบใหญ่นะครับไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับข้อป้องยาวนะครับข้อใบนะครับเป่งนะครับ แสดงว่าระบบรากเขายังทำงานได้ดีนะครับก็คือดูดกินน้ำดูดกินธาตุอาหารขึ้นมาได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับทำให้ต้นเนี่ยขยายใบได้นะครับแล้วก็ไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะอันนี้คือเป็นต้นทุเรียนผมในแปลงนะครับในช่วงอากาศหนาวจัดนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต้นทุเรียนใน อากาศในช่วงหนาวจัดนะครับคำว่าหนาวจัดนะครับผมหมายถึง ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศานะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าต้นท่านมีอาการนะครับให้ท่านไปทดลองทำตามดูนะครับแต่นะครับบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 20 องศานะครับก็คืออุณหภูมิปกตินะครับ มักจะไม่ค่อยมีผลกระทบกับต้นทุเรียนนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับท่านก็ดูแลแบบเดิมรดน้ำใส่ปุ๋ยแบบเดิมไปก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอาการของต้นทุเรียนของท่านนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะอย่างในแปลงผมนะครับต่ำกว่า 20 องศานะครับ 12 13 องศาก็มีนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เกิด ปัญหาได้นะครับอย่างเช่นพวกอาการขาดธาตุอาหารใบไหม้แดดใบเหลืองใบร่วงพวกนั้นนะครับเป็นปัญหาขึ้นมาได้นะอันนี้ผมพูดก่อนนะครับว่า ในแปลงที่ มีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศานะครับซึ่งก็เช่นเดียวกับในแปลงผมนะถ้าแปลงของท่านนะครับไม่ต่ำกว่า 20 องศานะครับแล้วต้นทุเรียนของท่านไม่มีอาการนะครับก็ท่านก็ดูแลแบบปกติไปได้นะครับ ทีนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปเรื่องคลุมฟางข้าวไปแล้วนะครับข้อดีข้อเสียของการคลุมฟางข้าวนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ในแปลงผมนะครับถ้าท่านดูจากต้นทุเรียนผมนะครับทุกต้นนะครับผมจะทำการคลุมฟางข้าวหมดนะครับ ทีนี้นะครับมันก็มีคำถามเข้ามาอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องการไว้หญ้านะครับ อยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเหมือนกันเช่นกับผมนะครับแต่ว่าเขาไว้หญ้าได้ไหมเขาไม่มีฟางข้าวเนี่ยเขาไว้หญ้าได้ไหมนะครับก็ จากประสบการณ์ผมนะในแปลงผมนะผมก็มีหญ้าเหมือนกันนะครับ ฟางข้าวเนี่ยผมคลุมทับหญ้าไปเลยนะครับคือผมตัดหญ้าก่อนนะครับแล้วผมก็เอาฟางข้าวคลุมทับไปนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์นะครับไว้หญ้านะครับมีปัญหานะครับใบซีดใบไหม้แดดนะครับใบขาดธาตุอาหารนะครับเนื่องจากว่าระบบรากทุเรียนเป็นรากผิวดินนะครับการไว้หญ้านะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับที่ลมก็แรงนะครับ อากาศก็แห้งนะครับแดดจัดนะครับมันจะทำให้หน้าดินของเราเนี่ยแห้งได้เร็วนะครับถึงท่านจะไว้หญ้าก็ตามนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ผมนะครับในแปลงผมเนี่ยผมมีหญ้าเต็มนะครับต้นนี้มีหญ้าเต็มโคกนะครับแต่ผมก็ยังคลุมฟางนะครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์มาแล้วนะครับว่ามันไม่เพียงพอนะครับสำหรับการไว้หญ้านะครับอย่างของผมเองนะครับผมจะเริ่มคลุมฟางตั้งแต่ปลายฝนเลยนะครับเมื่อฝนหยุดตกนะครับผมก็เริ่ม คลุมฟางแล้วนะครับเพราะว่า ในพื้นที่ผมนะครับจะเริ่มเกี่ยวข้าวตั้งแต่ประมาณเดือน11นะครับเดือน10ปลายเดือน10เงี้ยเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเราก็สามารถเอามาคลุมฟางได้แล้วนะเดือน11อย่างเงี้ยแนะนำเลยนะครับในช่วงเดือน11เนี่ยท่านควรคลุมฟางเลยนะครับ โอเคนะครับพูดถึงเรื่องหญ้านะครับ ไว้หญ้านะครับ ทำอย่างไงนะครับถ้าท่านจะไว้หญ้านะครับโดยที่ท่านไม่มีฟางข้าวนะครับ ท่านควรไว้หญ้าให้มันสูงกว่า2นิ้วนะ ท่านตัดได้นะครับแต่ไม่ควรที่จะตัดต่ำเกินไปนะครับควรไว้หญ้าสูงๆเข้าไว้นะครับอันนี้อาจจะไปขัดแย้งกับบางท่านนะครับบางท่านก็บอกว่าไม่ควรไว้หญ้านะแต่ของผมนะถ้าในแปลงที่อุณหภูมิต่ำกว่า20องศาผมแนะนำให้ท่านไว้นะครับแล้วก็ให้ท่านไว้สูงๆไว้เลยนะครับไว้สูงๆไว้เลยนะครับให้ ไม่ให้แดดมันส่งถึงดินจนเกินไปเนี่ยแล้วสูงแค่ไหนถึงจะเหมาะสมนะครับท่านก็ไปขุดดินดูนะครับว่าดินของท่านเนี่ยหน้าดินมันแห้งเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับผมก็ตอบยากนะครับเพราะบางที่เนี่ยหญ้าเยอะหญ้าน้อย มันก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีท่านก็ควรไปขุดดินดูนะครับว่าดินของท่านเนี่ยมันแห้งไหมนะครับหน้าดินมันแห้งไหมถ้าไว้หญ้านะครับสูงแล้วหน้าดินยังแห้งนะครับท่านก็ควรหาวัสดุอย่างอื่นมาคลุมเอานะครับ มันจะไม่มีผลดีนะครับถ้าปล่อยให้หน้าดินแห้งนะครับเพราะระบบรากทุเรียนเป็นระบบรากผิวดินนะครับ เมื่อดินแห้งนะครับรากมันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างนะครับในภาคอีสานที่ถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเนี่ยผมจะแนะนำให้ท่านเพิ่มปริมาณน้ำใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นปกติท่านลดอยู่ 20 นาทีวันเว้นวันนะครับผมก็จะแนะนำให้ท่านเพิ่มเป็น 40 นาทีนะครับก็คือ 2 เท่าไปเลยนะครับแล้วก็วันเว้นวันก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านก็ควรไปขุดดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เพิ่มปริมาณน้ำนะครับ เพิ่มได้นะครับ แต่ดินของท่านต้องไม่เฉะนะครับ ไม่ใช่ผมบอกว่าท่านเพิ่มน้ำนะครับ ท่านก็เพิ่มอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ได้ไปขุดดินท่านดูเลยนะครับ ถ้าดินท่านเฉะเกินไปนะครับ รากทุเรียนมันก็เสียหายอีกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะนำพาไปสู่อาการนกหนาวอีกเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ เพิ่มน้ำนะครับลดน้ำเป็นวงกว้างนะครับ แต่ก็ต้องไปขุดดินดูด้วยนะ อย่าให้มันแฉะจนเกินไปนะครับ การไว้หญ้านะครับ ในแปลงผมนะครับ ผมจะถอนหญ้าออกนะครับ ผมจะถอนหญ้าออกนะครับ ไม่ให้รัศมี1คืบจากโคนต้นเนี่ย ผมจะไม่ให้มีหญ้านะครับ ผมจะไม่ให้มีหญ้าเลย คือผมต้องการให้แดดส่องถึงโคนต้นผมนะครับ เพื่อที่จะให้โคนต้นมันแห้งนะครับ ให้โคนต้นเนี่ยให้แดดมันส่องถึงลำต้นให้หมดนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราไว้ อันระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะคุมฟางข้าวห่างออกมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาไว้นะครับ อันนี้นะแนะนำนะครับ ส่วนหญ้าที่อยู่ใกล้โคนต้นรัศมี1คืบเนี่ยผมจะถอนนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยต้องมีอายุ1ปีขึ้นไปก่อนนะครับ ท่านถึงจะถอนได้นะครับ เพราะว่าให้ระบบรากมันขยายออกไปไกลๆก่อนนะครับ ถ้าปลูกใหม่เนี่ยท่านไม่ควรที่จะถอนหญ้านะครับ อย่างในแปลงผมใช้วิธีการตัดเอานะครับ เอากรรไกรมาตัดเอานะครับออกนะครับ ผมจะไม่ถอนก่อนนะครับ ใน อายุไม่เกิน1ปีนะครับ ผมจะไม่ถอนนะ แต่ถ้าเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยผมจะถอนนะครับ สังเกตดูได้นะครับ โคนต้นผมจะโล่งๆนะ เพราะผมถอนหญ้าออกนะครับ และก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้าถัดจากรัศมีโคนต้น1คืบออกมาด้านนอกเนี่ย ท่านไม่ควรที่จะถอนหญ้านะครับ ไม่ว่ากรณีใด ๆนะครับ ไม่ควรที่จะถอนนะครับ เพราะระบบรากทุเรียนเป็นรากผิวดินนะครับ รากหญ้ากับรากทุเรียนเขาจะสานกันนะครับ เมื่อท่านถอนหญ้าออกมารากมันก็จะขาดอยู่ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เริ่มมีการแตกยอดนะครับ รากทุเรียนมันจะเป็นรากอ่อนนะครับ มันจะเป็นสีขาวๆอ่อนๆนะครับ เมื่อท่านถอนหญ้าออกมาเนี่ยมันจะหักออกมาได้ง่ายมากนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาถากรอบเลยนะครับ บริเวณโคนต้นเนี่ยเขาไม่ให้มีหญ้าเลยนะครับ สรุปว่าต้นทุเรียนต้นนั้นก็ตายไปเลยนะครับ เพราะว่า รากมันขาดไปด้วยนะครับ มันเป็นรากผิวดินนะครับ วิธีการของผมที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าห่างโคนออกมา1คืบนะครับ ผมแนะนำให้ท่านตัดอย่างเดียวนะครับ ในแปลงผมจะใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าด้วยนะ เพราะว่าต้นเล็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยละอองยาฆ่าหญ้ามันจะไปโดนใบ เดี๋ยวมันจะทำให้ใบเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดไปเลยนะครับหญ้าฆ่าหญ้าในแปลงผมเนี่ยผมไม่ใช้เลยนะ ผมใช้วิธีการตัดเอานะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็ผมตัดด้วยสายเอ็นนะครับ ผมไม่ได้ตัดด้วยใบเหล็กนะ อันนั้นเป็นคำแนะนำนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผม บอกนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะถอนนะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ควรที่จะถอนนะครับ ใช้วิธีการตัดเอานะครับ ถ้า ต้นท่านมีอาการเริ่มนกหนาวนะครับ แล้วหญ้าท่านสูงนะ แต่ยังมีอาการนอกหนาวอยู่ก็แนะนำนะครับคลุมดินนะอันนี้เป็นวิธีการที่ผมแนะนำนะครับไว้หญ้านะครับไว้ได้นะครับถ้าต้นของท่านมันไม่มีอาการนอกหนาวนะครับไว้ได้นะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้ามันมีอาการนอกหนาวแล้วนะครับ ไว้หญ้านะครับแสดงว่ามันไม่เพียงพอแล้วนะครับท่านก็ควรที่จะคลุมดินซะดีกว่านะอันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอาการของต้นทุเรียนของท่านนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นฟางข้าวนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็คุมให้มันหนาๆเข้าไว้นะครับ ก็ อยากให้ดูผลนะครับ ต้นทุเรียนของผมนะครับว่า ถึงอากาศหนาวจัดนะครับมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเห็นไหมครับมันก็ยังแตกยอดได้ใบก็ยังขยายใหญ่ได้นะครับไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับอันนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับดูนะครับว่าผมคลุมฟางข้าวจริงๆนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมเคยเจอมาก่อนนะครับสำหรับอาการทุเรียนนอกหนาวนะผมก็เลยมาพูดคุยวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ